แม่เจ้าเฮ็ดอีหยังอันนั้น มันคือมีปากออกมา
เฮาก็เฮ็ดแนวใส่เขียดแล้วเนาะ
แนวใส่เขียด
ก็มีปากตัว จับก่อนใส่ก่อนใส่ เฮ็ดจั่งใดซั่น
บ่ฮู้แล้วเนาะ ข้อยก็ว่ามันคืออีหยัง จั่งว่าถามเจ้านี่ สิไปเยื้องเขียดค่ะ อีแม่มื้อแลงเพิ่นจะไปเยื้องเขียดอูบ เพิ่นเฮ็ดอุปกรณ์ในการใส่เขียดของเพิ่นนี่ค่ะ แฮนด์เมดค่ะ วัสดุที่ใส่ก็สิเป็นแยงค่ะ แล้วก็อันนั้นอีหยังอันนั้น ขวดน้ำบ่แม่ เอามาตัดออกบ่
ตัดออกสิ
ผูกอันใส่ เพิ่นว่า จับเขียดได้กะอันหย่อนใส่หม่องปากมันนั่นนะจ๊ะ
จับได้ก็แดกใส่แดกใส่ตัว
เขียดอูบค่ะ ผู้ใดเคยกินเขียดอูบบ่จ้า เขียดอูบก็คือเขียดที่มันจะอยู่ตาม มันสิบ่ได้อยู่ตามนาแม่นบ่แม่ เขียดอูบ
บ่แล้ว มันก็อยู่ภูพู้นแหละเนาะ
เขียดอูบจะอยู่ตามภูจ้ะ อยู่ตามฮ่องในภูนะจ๊ะ นำเดิ่นนำอิหยังไปจั่งซี้
ก็อยู่ก้อนหินอยู่ภู
อยู่ก้อนหิน ลักษณะโตมันสิออกเป็นโตยาวๆ แน่จ้ะ มันสิบ่ได้แบบว่า เขาบอกว่าคันเขียดที่อยู่ตามทุ่งนาน่ะจ้ะ มันสิแบบว่า โตมันสิมีอวบๆ อวบๆ เนาะ แต่ว่าเขียดอูบนี่โตมันสิแบบเกลี้ยงๆ เกลี้ยงๆ ยาวๆ แม่นบ่แม่
ก็โตหากะปั้นกะปั้นนี่ล่ะเนาะ
โตใหญ่อยู่จ้ะ เดี๋ยวคันลาวผลผลิตจั่งใด เดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่งเด้อจ้ะ ว่าลาวได้ประมาณใด จักสิได้ไปหรือบ่ดอกล่ะ เพิ่นว่า คันอีพ่อพาไปก็สิได้ไปนะจ๊ะ เพิ่นบ่มีรถไปเด้ หมู่เขาอันไปเต็มละ เพิ่นเตรียมไว้ก่อน ว่าถ้าได้ไป เพิ่นว่า นี่ล่ะจ้ะ อยู่บ้านก็เป็นการทำมาหากิน อันเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตามวิถีชนบทจ้ะ หาจับเขียดจับไก่จับกาตามห้วยหนองคลองบึงไปแล้วจ้ะ ถ้าเป็นสมัยตะกี้แฮ่งหลายจ้ะ เดี๋ยวนี้มันบ่ค่อยมีปานใด อาหารจากธรรมชาติเดี๋ยวนี้จะหากินยากแน่จ้ะ เพราะว่าพวกกุ้งหอยปูปลามันก็ดับสูญพันธุ์เบิดเนาะจ้ะ เกิดจากการใส่สารเคมีหลายนี่ล่ะพี่น้อง ก็ยังดีอยู่ได้แถวอันบ้านสาวถำทองนี่ยังมีพวกอันของป่าให้พอได้กินอยู่จ้ะ มีเห็ด มีอิหยังจั่งซี้นะจ้ะ กะปูขน กะปูอันห้วยจั่งซี้นะจ้ะ แต่ส่วนใหญ่กะปูนานั่น คนก็สิบ่ค่อยอยากกล้ากินปานใดดอก เพิ่นฉีดอันยาฆ่าหญ้าหลายนะจ๊ะ คนก็ย้านคือกันเด้ แต่ว่าสาวถำทองบ่ปฏิเสธค่ะ กินได้เบิด ว่าแต่มี คิดเห็นตอนอยู่กรุงเทพฯดอกจ้ะ สามโต ซื้อปูมาดอง อันซื้อปูดองมาตำส้มตำแม่นบ่จ้ะ ถุงละ 10 บาท ได้ประมาณสี่โตน้อยๆ สามโตน้อยๆ เนาะ ของอีหยังจากบ้านเฮาไปกรุงเทพฯน่ะจ้ะ เป็นราคาเบิด มึงนะจ๊ะ แม่เพิ่น วิธีการเพิ่น พุ้น
จับก่อน
เสือกมัดเอวเพิ่นค่ะ ตัวนั้น เสือกมัดเอวเพิ่น นี่แหละค่ะ วิธีการคิดค้นอุปกรณ์จากวัสดุธรรมชาติ เฮ็ดเอง ประดิษฐ์เองจ้ะ มันก็ประหยัดค่าใช้จ่ายตั๊วจ้ะ คันเฮาไปซื้อแบบที่เขาเฮ็ดแล้วมันก็งามอยู่ มันก็ดีอยู่ แต่มันก็เป็นเงินเป็นทองเนาะจ้ะ อยู่บ้านเฮาอันใดคิดค้นประดิษฐ์ใช้ไปได้ก็คิดเด้ล่ะค่ะ นี่ล่ะจ้ะ เขาบอกว่าวิถีชนบท อันคนรุ่นเก่าสมัยก่อน เพิ่นสิมักประดิษฐ์ประดอยใช้เองซะมากกว่า เพิ่นบ่ค่อยอยากเสียเงินซื้อนะจ๊ะ ของพวกนี้เพิ่นว่า มันบ่จำเป็นต้องซื้อ เพิ่นก็สิหาทางเฮ็ดเอง คือเย็บส้งเย็บผ้าตาบโน่นตาบนี่จ้ะ แม่สาวถำทองลาวก็สิประดิษฐ์ประดอยใช้เองเบิดเด้อจ้ะนะ ถุงขอกๆ ขาวๆ นะ นี่ คือถุงย่ามจั่งซี้ เย็บใช้เอง สาดก็สานใช้เอง อันใดที่เฮ็ดได้นะจ๊ะ เอามาให้เบิ่งจ้า วิถีชีวิตคนชนบทเนาะจ้ะ โดยเฉพาะคนสมัยรุ่นเก่าๆ นะจ๊ะ ความคิดของเพิ่นสิแตกต่างจากความคิดของเด็กสมัยใหม่คือพวกเฮาเด้ อิหยังก็ซื้อเอา ซื้อเอาจั่งซี้นะจ๊ะ แต่พวกเพิ่นนี่จะคิดแบบว่าประดิษฐ์ขึ้นมาใช้เอง แล้วก็เขาเอิ้นว่า หาหยังมาเฮ็ดน่ะนะจ๊ะ เฮ็ดให้มันได้เกิด ได้ใช้ของที่มันทิ้งไปแล้ว คือขวดน้ำจั่งซี้ ถิ่มไปแล้ว แล้วก็เอามาตัดเป็นปาก เย็บใส่จั่งซั้นจั่งซี้ นี่ล่ะค่ะ เขาบอกว่าชีวิตที่พอเพียง ถ้าเฮาใช้ชีวิตแบบพอเพียงคือคนสมัยแต่กี้ได้นะจ๊ะ เฮาสิบ่เดือดร้อนเรื่องเงินจ้ะ เพราะว่าอิหยัง คิดค้นประดิษฐ์ประดอยใช้เอง